เล็กต่อเรียโก้ไปขายให้เด็กๆพรุ่งนี้ทุกคน หน่องอย่าลืมว่าค่าที่สองร้อยนะครับลูก
อ้าว Ah, jag rydde bort den. Nej, här. Okej. Här. Nej, nej, nej.
อย่าลืมว่าค่าที่สองร้อยนะครับลูก
ครับ Nej, det ligger hemma. Det var inget. Lå med. Och jag för mig som barn.
อืม
แม่อันนี้ slöjfa Nej, jo, slöjfa.
Ja, gör lite plats för din data.
หมูก็จะเอาไปย่าง ได้หนึ่งตัวยัง
Ja. Mm. นี่ยาสีฟัน
ยาสีฟัน
นี่ฟันครับ
แปรงสีฟันกับยาสีฟัน
อันนี้หมอ
เป็นหมอฟัน เรียกตัวอะไรเนาะ ได้หนึ่งตัวแล้วทุกคน ตาหายไปข้างหนึ่งอ่ะทุกคน เฮ้ย ตามันหายข้างหนึ่งเอามาดู ได้หนึ่งตัวแล้ว อันนี้เป็นหมอฟันใช่ไหม
ครับน่ารักดีหมอ
อ๋อเออ ดูตามันหายไปข้างหนึ่ง ไม่เป็นไรเราขายถูกๆลูก สิบบาทก็เอา <laughs> มันต้องตั้งอย่างนั้นใช่ไหม เออ <laughs> ได้หนึ่งตัว
น่ารักดีมา
เออ ได้หนึ่งตัวแล้ว ทำไป
ทุกคนต่อเลยก็ ทำไมสบายสบายใช่ไหมสบายดี สมองสบายสมองสบายดู ใช่ไหม
มันได้ครบชิ้นหรือเปล่า
ลิ้นครับ
ตัวนี้จะขายตัวเท่ากี่บาท
บ่หูหรอก บ่หู
แล้วซื้อมาเท่าไหร่จำไม่ได้หรอ
ไม่
ขายตัวสามสิบได้ไหม
แต่ว่าฝรั่งยังซิม
ขายตัวยี่สิบสามสิบได้ไหม
ยี่สิบสี่
ยี่สิบอืม
ไม่รู้ที่เราสวมอยู่มั้ง
อืม
Follow you มั่ว ตำรวจ
เป็นตำรวจเหรอ
นี่มันสนุกดี ดีใจถ้าคนดีใจมันดีใจทุกคน
แม่กลัวแต่ว่าพรุ่งนี้เราจะไม่ได้ทุนคืนนะ
อืม
ค่าที่สองร้อยมันไม่มีอะไรขายเหมือนเมื่อก่อนไงลูก ใช่ไหมเมื่อก่อนนี้มีเลโก้ตั้งเยอะใช่ไหม
ครับ
ตอนนี้มีเลโก้แค่สองสามตัวเองเหลือรถแล้วลูกแก้วแล้วก็เสื้อผ้า
อืม ไม่รู้
จะได้ไอ จะได้ไปเช้าหรือเปล่าแล้วจะทำกับข้าวให้น้องด้วยลูก
ไม่สัก
ไม่ได้เดี๋ยวไฟไหม้บ้าน
ครับ
เอายกขึ้นสิลูก เสร็จแล้วเหรอหนึ่งตัวเป็นอะไรลูก
ครับ ตำรวจ
เป็นตำรวจเหรอเอาตั้งไว้สิ <laughs> เป็นยังไงวะขายตัวกี่บาท
ไม่รู้
ยี่สิบ
Nej, det är en bild. Mange ting känner sugen.
Mange ting ser i nästa uke.
Nej, mange ting känner sugen.
Ja.
Där. Parti. To, nej, en parti. Nej, jag tar fem. Nej, jag tar fem. No. No, no.
อันนี้ตัวอะไร
นี่ก็ได้นี่เป็นด็อกเตอร์ ขอบคุณมากโรงพยาบาล
เป็นเป็นหมอ
ไม่ใช่หมอ ใช่หมอมาเรียนเออ Man vill en öron. Mm. Men jag tror jag har den egentligen. Det ser bara läskigt ut. Det ser inte fint ut.
Där, två bitar, tre bitar där borta.
Nej,
Vad är det där då?
inte funny.
อ้าวทำไมมองมีทำอะไรมั้ง ทำไมมองมีทำอะไร
หมอรักษาอะไรมีค้อนด้วย
อันนี้ไปตึงมั้ง
เข็มฉีดยา หมอมีเข็มฉีดยา
อันนี้ใครเอามา
ไม่เป็นไรหรอกตัวเองคนทำคนเดียว โอ้เข็มฉีดยาใหญ่แท้ อันนี้คุณหมออะไรอะ <laughs> เหมือนเล็กเลยแหละ
ก็แบบนี้เลย
เปิดยังไงเอาใส่อะไรอะ เอามาดูได้ได้สามตัวแล้วไข่ตัวยี่สิบ
เลยทำอ่ะโอ้ย
ไข่ตัวยี่สิบ เอาตั้งไม่ได้ เออ แล้วก็ตำรวจ หมอฟันหมอแล้วก็ตำรวจสามตัวตัวตัวละยี่สิบอันนั้นอะไร
อันนี้ก็ตำรวจ
อันนี้ก็ตำรวจ
ครับ
ได้ยังไง เออ
ครับ
ต่อไป
Ja.
Nej, inte du som käkar banan. Kan jag smaka?
เอ้ย ทุกคน ทักทายกันวันเสาร์อากาศปลอดโปร่งดีจ้ะ ก็ ไปจ่ายตลาดนิดๆหน่อยๆทุกคนแล้วก็ เดี๋ยวก่อนจะไป เดี๋ยวพาเล็กไปกินพิซซ่าก่อนที่อีเกีย กินกล้วยฉาบ
ครับก็เลยดู
อันนี้พาหยอกมากินมื้อเที่ยงแมทธิวไม่มาทุกคน แมทธิวขอกินข้าวที่บ้านนางขี้เกียจ ช่วงนี้อาทิตย์นี้ตามที่บอก <laughs> แมทธิวขี้เกียจมากทุกคน เออ พาเล็กมา กินมื้อเที่ยงแล้วก็จะส่งอเล็กกลับบ้านแล้วทุกคนเดี๋ยวจะซื้อกับข้าวเอง พาเล็กไปต่อเลียโก้ เหมือนเดิมมากินพิซซ่า เนื้อสัตว์ สาม
กินได้
ของแม่ชิ้นหนึ่งเหรอ
กินข้าวเสร็จแล้วทุกคน ไปทางนี้
ร่มรื่นดีเนาะทุกคน พอมีใบไม้ก็แบบ มันเขียวขจีอ่ะ มันร่มรื่นดีอ่ะ สวยงามไปอีกแบบหนึ่งจ้ะ ที่นี่สวีเดน ต้นไม้ผลิช้ากว่าประเทศอื่นๆเยอะ เพราะติดหนาวหนาวมากปีนี้ เออไม่ใช่หนาวจากปีที่แล้วมา ปีนี้แบบยาวนานมากอ่ะ ใบไม้ใบหญ้าเขาปลิแต่เขาก็ผลิใบได้เร็วมากเลยนะทุกคน เพราะได้ฝนน่ะ เออ แหละ
ไม่รู้
ครับเย้ย <laughs> ฮะยอง
Det blir samma, eller hur?
อ๋อ
Mm.
ไม่ได้เห็น
För det finns inte det här priset förut att det var fem för tjugofem. Men nu.
ห้าบาท เอาสักยี่สิบเอาสี่ห้า
อ๋อคิดว่ายี่สิบชิมมั้ง
ยี่สิบครูนะ
Mm, fyra stycken.
สี่หรือห้าอัน Alex จะกินกี่อัน
อันนี้สิ
เอาเอาอีกสองให้มาได้สามสิบ ตัวเองกินอยู่อ่ะ อันนี้เป็นเอ่อขนมปังชีสทุกคน
มามานี่ไม่สวยนะ
ฮะ
ไม่สวย
ก็อันนั้นไง เลือกทำไมล่ะเหมือนกัน ทำไมจะไม่สวยนี่สวย
อืม
กี่อัน
หก
หกอัน หก หกห้าสามสิบค่ะ เคยอง พักเอาใส่ถุงซ้อนกันเหมือนที่แม่ทำ มันโดนความเย็นมากมันก็ไอ้นี่ มันก็จะตายเด้อ ไป ดูว่าน้องเอาปลาใส่แช่น้ำไว้หรือเปล่า เออ ใช่ไม่ได้
Jag kan hjälpa lägga i påsen, men jag kan inte göra det där.
เอ luxury
Actually.
ครับ น่ารัก
Ja, jag kan förbereda och lägga på sig så kan du fixa snöret på gummisocken.
ใช่ เห็นเห็นหนังยางนี่ เออ เห็นหนังยางนี่ฝรั่งบอกมันคืออะไรนะ <laughs> ทุกคนทักทายกันวันนี้กินเมี่ยงปลามื้อค่ำนะทุกคน
เย่
นี่
เย่
ผัก <laughs> ผักอหย่างละหยอง
นี่ทุกคน
คือ
เอ่อขนมที่จะขายพรุ่งนี้
จะขายพรุ่งนี้จะลองขาย
ครับแม่น่ารักมากทำให้
จะลองน่ารักมากทำให้
ครับ
ถุง ห่อนี้ได้สามได้สามชิ้นนะทุกคน เออ ลองขายดู
ครับ
เออเพราะหลายๆคนก็บอกแม่ลองทำขายดูสิ จริงๆเราไม่ค่อยอยากจะทำขายทุกทุกคน
ว่าตรงนี้
เออ นั่นแหละ เพราะว่า เออเราไม่รู้เราจะไปถูกลักเออ สุขลักษณะ เออ อนามัยของเขาหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ไงทุกคน จริงๆมันก็เป็นตลาดเสื้อผ้าไงทุกคน
ใช่
นั่นแหละ
เรื่องของเก่า
มันเป็นของเก่าเนาะเล็กเนาะ อืม นั่นแหละ ก็ลองดูเนาะ
ลองดู
อืม นั่นแหละทุกคน กินเมี่ยงปลาจ้ะ วาชุกุด อ่ะ ตักตัก กินเลยจ้ะ
Tack bro.
หยิบหยิบ เมี่ยงปลาทอด เหมือนเดิม มีผักกาดแก้ว ผักสลัด ผักชีแค่นั้นจ้ะทุกคน เป็นเมี่ยงปลา ปลามัคเคเรลนะทุกคน อืม
นี่ก็
กินไป
กินไปโอ้ โชคดี
ใจตรงกัน ใจตรงกัน
Ska vi käka det nu bro? Jag måste hämta också.
กินเลย
กินกิน โอ้ แม่มีแกงอ่อม แกงอ่อม
Bror! Vi såg det inte. Mamma, jag väntar på någon.
เอ้า
Någon กินหมดหนึ่งหนึ่งคำ
อ้าว ตัวเองจะกินกี่คำลูก
เขาก็บอก โชคดีแล้ว
ใช่ บอกโชคดีแล้ว
ว้าว
มันอยู่ไกลหรือเปล่าเนี่ย
อืม
จริงเหรอ
ก็ทำนะ
แม่กับหยองอะอยู่ไกล
I alla fall.
Den här. Den här mycket lägger längre tid.
Aha.
อืม
เพราะว่าแม่เอื้อไอ้นี่แล้วมันเห็นมือแม่เยอะ
โอ้อร่อยมาก
อืม
ตื่นเต้นทุกคน ขายพรุ่งนี้
จะได้ทุนคืนบ่ละหยองเอ้ย
ว่าหูดอก
ค่าที่สองร้อย
อืม
อืม อืมใช่ วันนี้ขอกินทาโก้ใช่ไหม
ใช่
ก็ได้ไทยทาโก้
ได้ถ่ายทาโก้
Mm.
เออลืมไปเนาะ
<laughs> You never, you only ask for taco, yeah?
แมทธิวบอกว่า
Yeah.
อืม โคตรกด ทุกคนเออ ห้องเรียน อาทิตย์หน้า อาจจะมีปาร์ตี้อีกแล้วทุกคน
อาทิตย์หน้ามีปาร์ตี้โรงเรียน อเล็ก สอบเสร็จเมื่อคืน
เฮ้
ตอนห้าทุ่มทุกคน
ครับ แม่มา เออแม่เข้าไป ห้องผม อยู่เพื่อนทุกคน
หืม
นอนไหน นอนในเตียง
เดี๋ยวให้แม่กินเสร็จก่อน
น่ารักมากทุกคนเพราะว่า แม่กลัวผมไม่เสร็จ
ใช่
แม่นอนไม่หลับ
อืม คือข้อสอบของอเล็กสุดท้ายคือเมื่อวานใช่ไหมทุกคน มันเป็นข้อสอบพยานิพนธ์ ที่ต้องเขียน ครูให้เขียนเยอะมาก แล้วทีนี้อเล็กตื่นขึ้นมา คือขังตัวเองอยู่ในห้องเลยทุกคนก็คือเขียนพยานิพนธ์ใช่ไหม สอบสุดท้ายเสร็จแล้ว ครูให้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีต้องส่ง เออ แล้วปกติแม่นอนสามทุ่มสามทุ่มครึ่งไม่เกินนี้ใช่ไหมทุกคน เมื่อคืนแม่นอนไม่หลับกังวลว่าเล็กจะได้ส่ง ได้ส่งข้อสอบไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าถ้าไม่ได้ส่งไม่เสร็จอะไรอย่างเงี้ยอเล็กต้องติด F ไง
Ja. Ja, jag vill bara ta det, gör det mjuka.
อเล็กต้องติดติด F ใช่ไหมทุกคนแม่ก็นอนไม่หลับ
Ta den slut.
แม่ก็เลยมา
Börja så. Tack.
มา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 อยู่เป็นเพื่อนอเล็กอเล็กก็นั่งอ่านั่งนั่งโต๊ะโต๊ะทำงาน เขียนโต๊ะหนังสือเขียน อ่าพยานิพนธ์แม่ก็นั่งรอ นั่งรอเออนอนนอนรออเล็กในห้องนั่นแหละ กลัวว่าอเล็กจะไอ้นี่ไงทุกคนกลัวว่าอเล็กจะลืมเวลาส่งไง ทีนี้แม่ไม่รู้หลับตอนไหนอเล็กมาปลุกแม่ แม่ ส่งการบ้านเออหรือว่าอะไรอเล็กว่าอะไร
อืม มันส่งแล้วเสร็จแล้ว
อ๋อผมส่งแล้วเสร็จแล้ว แม่ก็ว่า ทันเวลาไหม ได้ส่งแล้วใช่ไหมเช็คแล้วใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยคือตื่นมาคือเออมันมันคิดอยู่แล้วว่ามันเป็นเรื่องนี้ไงทุกคนพอลูกปลุกเลยก็ก็ต้องเป็นเรื่องนี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่ไม่รู้แม่นอนตอนไหนอะ
อืม
ห่วงอเล็กไง ห่วงพยานนิพนธ์ไม่ไม่ไม่เสร็จไง
ตอนแม่จะไปแปรงฟันก็เห็นแม่ อยู่ในห้องแม่อยู่ในห้องหย่อง
ใช่ ใช่ไหม
อืม
อืมตอนนั้นแม่หลับยัง
คุณน้องมองผม
อืม
หลับแล้วเหรออืมกี่โมง ไม่หลับตอนไหน
สี่ทุ่มครึ่ง
สี่ทุ่มครึ่งเหรอ
อืม
อ๋อ อืม สรุปอเล็กส่งทันเวลา อืม
เฮ้ย
ผ่านไม่ผ่านไม่รู้แหละแต่ส่งทันเวลา <laughs> เนาะเล็กเนาะ อิ่มแล้วทุกคนหมดเกลี้ยง เหลือผักเออว่าหมดเกลี้ยงไม่หมดเหลือผักอยู่สามสี่ชิ้นทุกคน
Fixa salladen.
สลัดใส่ถุงแล้วลูก
Nej, jag ska ju... Vara... Ah! Jag kan nej, jag vet inte. ทุกคน
ลอง แล้วก็ยกไปอย่างนี้เลยพรุ่งนี้
สิบแปด
สิบแปดถุง เออ
ครับ
สิบแปดถุงพรุ่งนี้ดูว่าจะขายกี่บาท คำนวณต้นทุนก่อน
ครับ
อืม แปดถุง คน นั่นแหละทุกคนอิ่มแล้วจ้ะเดี๋ยวฝากคลิปไปซ้ำนี่จ้ะเดี๋ยวพอกันไหมนะจ๊ะสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน